สวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้าทอยกทองจากทางภาคใต้นะคะ สวยสวยนี่ งามมากๆเลยคุณลูกค้าทอสอดดิ้นนะคะนี่ อันนี้เป็นของทางภาคใต้นะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลย อันนี้ทอสอดดิ้นลูกค้าดูนะด้านในนะ ทอสอดดิ้นงามๆนะคะ จะเอาไปตัดทำเป็นผ้าถุงทำเป็นเดรสหรือเอาไป adapt ทำยังไงก็คือแบบว่าสวยมากๆ แล้วคุณดูนะตรงเหมือนช่วงตรงท้องผ้าค่ะเขาจะลักษณะเป็นจกดอกไม้หรือว่าจกดาวอะไรก็แล้วแต่สวยมากๆเลยเนี่ยค่ะงามงามผ้าสวยมากนะคะ จะเป็นแบบว่าทอยกด้วยดิ้นทองแบบคลาสสิกมากๆ ส่วนผืนนี้ <laughs> อยากจะเก็บเอาไว้ใช้เองจังเลย สวยจริงๆ ลูกค้างามงามสวยมากดูดิโหเนี่ยยกด้วยดิ้นนะคะ ทอยกด้วยดิ้นสีทองแบบอลังการ สวยทุกผืนเลยลูกค้า เห็นไหมคะ เป็นผ้าทอจากทางแบบว่าทางมาเลเซียนะคะนี่ ทางภาคใต้นะคะของไทยเราเนี่ยค่ะก็จะนิยมใช้กันใส่กับเสื้อยะหยาก็ได้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ adapt เอานะ เราก็ adapt เอามนว่าสวยคลาสสิกดีค่ะ ดูเรียบหรู ดูคลาสสิกแบบทางมาเลเซีย ทางอินโดเนี่ยเขาก็จะใช้ผ้าแนวนี้นะคะ พวกอินโดนีเซีย มาเลเซียอุ้ยผืนนี้สวยจังเลยสีเทายกด้วยดิ้นเงิน อันนี้เป็นเทานะคะ คุณลูกค้ายกทอยกด้วยดิ้นเงิน สวยมาก เนี่ยค่ะ ไหมเงินไหมทองนะคะ ดิ้นเงินดิ้นทอง สวย สนใจก็ติดตามที่เพจของเรานะคะ ชื่อเพจมนตรามหารานีนะคะ